เดี๋ยวเสกให้ละไม่ต้องทำโยเยเดี๋ยว
ที่พี่ยุนเรียกทุกๆท่านมาในค่ำคืนนี้ เพราะว่ามีข่าวจะแจ้งให้ทราบว่า เราได้สูญเสียทรัพยากรชายให้กับชาวสีม่วงไปแล้วหนึ่งคนค่ะ
เฮ้ย ใครอะเฮ้ยหรือว่าน้องเม่นเฮ้ยไม่เป็นไรหรอกช่างมัน
เอ๊ะหรือว่าจะเป็นน้องเอก เอออันนี้ค่อยน่าเสียดายหน่อยนะจีนนี่นี่เดี๋ยวก่อนอย่าบอกนะว่าเป็นคุณอาแดนเทพอ่ะ ปล่อยเขาไปเถอะจีนว่านะช่างเขาเถอะ
เฮ้ยหรือว่า จะเป็น น้องโจ๊ก
ไม่ใช่ค่ะไม่ใช่เลย เลวร้ายยิ่งกว่านั้นอีกค่ะ คนคนนั้นก็คือ คุณไตรค่ะ
เฮ้ยคุณไตร
ใช่ค่ะ พี่ยูนี่นะคะได้ยินมากับหูเลยค่ะคุณไตรนี่ประกาศกล้าวเลยนะคะว่าไม่ชอบผู้หญิง
ว้าย
แถมพอผู้หญิงนะคะเข้าไปใกล้ตัวหน่อยก็ทำดีดดิ้นกรีดร้องอีกค่ะ
ว้าย ตายจริงสมัยเนี้ยผู้ชายดูยากจริงด้วยอ่ะเอ๊ะ แต่แกล้งมาสนใจคุณจีนทำไมอ่ะ
อืมยายเล็กนี่ไม่เดียงสาจริงๆเลยแกไม่รู้หรออย่างนี้เขาเรียกว่า make a picture สร้างภาพอะสร้างภาพ
สงสัยแผนของคุณอาแดนเทพจะใช้การได้จริงด้วย แต่เอ๊ะ แล้วถ้าคุณจีนคิดว่าเราเป็นจริงๆจะทำยังไง ไหนๆก็ไหนๆละ Hi girl เพื่อนสาว ทำอะไรกันอยู่ฮะ เรามาลันลาจัดปาร์ตี้กันดีกว่าไหมวันนี้ฉันมีส้มตำผลไม้แล้วก็ดอกไม้สวยๆ beautiful มากๆมาฝากอ่ะ
โอ้ยท่าทางจะไปไกลแล้วเนี่ย
อย่างเงี้ยมันต้องพิสูจน์ค่ะคุณจีนพี่ยูนพร้อมไหม
พร้อมค่ะ
พร้อมไหมสามสี่ไป
ทำอะไรกัน
คุณไตค่ะ
อะไรกันล่ะเนี่ยนางเล็ก อุ้ยไม่หกตกแตกหมดเลยเห็นไหมล่ะ โอ้ยเล็ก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 หยุดเดี๋ยวนี้เล็ก เล็กเอาเอาออกไปจากตรงนี้ออกไป นี่ เอางี้แล้วกันเดี๋ยวฉันจะไปเตรียมอาหารมาให้กินนะ เอามา เอามานี่ เดี๋ยวมานะ
จัดดอกไม้กับอาหารให้
แถมให้พวกเราโดนตัว
แถมมีลิปสติกด้วยเนี่ย
นี่ เพื่อนกันไม่อิฟของเพื่อนนะจ๊ะ
แรง ไม่ไหวแล้วค่ะคุณจีนค่ะไม่ไหวแล้ว จิมว่า งานเนี้ยต้องถึงมือคุณจีนแล้วล่ะค่ะ
ใช่ค่ะ
เมาอะไรกันเหรอ
ต้องเป็นพวกมาเฟียแน่ๆเลยเนี่ย โหนี่คิดจะพังร้านยีวิ้งเลยเหรอ เฮ้ยหยุดด้วยเฮ้ยหยุดด้วย หยุด
ไอ้พี่เม่น
บอกให้หยุดไง
มันบอกให้แกหยุดแล้วทำไมแกไม่หยุดวะไม่กลัวไง
กลัวดิวะแต่ฉันไม่รู้ว่ามันสั่งใครหยุดนะนี่
หยุดทั้งสองคนนั่นแหละบอกให้หยุดทั้งสองคนเดี๋ยวยิงไส้แตกเลยเดี๋ยว
โอ๊ยทำไมพวกโจรมันชอบขู่งี้วะฉันกลัวแล้วเว้ยฉันกลัวขอร้อง
เฮ้ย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 ไอ้พี่เม่นมันกำลังจะเข้าร้านคุณวิ้งเว้ยเดี๋ยวเราต้องช่วยกันปกป้องร้านคุณวิ้งนะ
ได้ไอ้โจรถือไอ้ปืนเหรอวะเฮ้ยดูดิ
อะไร
นี่อะไร
เฮ้ย
เฮ้ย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  แกทำฉันทำไมวะไอ้พี่เม่น ไอ้เอก เฮ้ยนี่ ร้ายกาจมากแกยิงปืนมาตอนไหนอะฉันไม่ยินเสียงเลยอะอย่าอยู่เลยเฮ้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 ย
เฮ้ย บ้าปะวะ อุ้ย
หายไปไหนแล้ว เห็นหลังอยู่ไว้เมื่อกี้นี่
ใช่ดิ
อ้าวไอ้สองตัวนี่ใครกัน
เฮ้ย อะไรกันเนี่ยทำไมร้าน พังแบบเนี้ยนี่พวกแกเป็นใครเนี่ย บังอาจมาทำลายร้านฉันขนาดนี้เชียวเหรอ อ๋อคิดจะขโมยของใช่ไหม
นี่ครับคือคือไม่
คือ
คือ
นี่นี่คือคืออะไร นี่ แล้วทำไมไม่พูดคืออะไร พวกนี้นี่ ยายวิงนะยายวิงสงสัยจะลืมปิดร้านจริงๆนะดูสิ ร้านเละเทะไปหมดเลยเอาอะไรกันไปได้บ้างเนี่ยฮะ
เฮ้ยพี่แม่น คุณไปแล้ว หนีไปตั้งหลักก่อนลูก
โอ้โหน่าทานมากเลยอ่ะ ดีดี เนี่ย หืมดูตายแล้วดูสิเนี่ยดอกไม้
โอ้ย ลองทำอาหารจัดดอกไม้แบบนี้นะคะพี่ยูนว่า กูไม่กลับแล้วค่ะ
ถึงต้องให้คุณจีนลงมือไงล่ะคะ
ไม่เอาอะค่ะจีนไม่กล้าหรอก
โอ้ยไม่ได้นะคะเพราะว่าคุณจีนเนี่ยเป็นคนเดียวที่มีผลทางความรู้สึกของคุณไตรค่ะ
ถ้าคุณจีนไม่กล้านะคะ เปลี่ยนเป็นจิมก็ได้ มีผลทางอารมณ์เหมือนกัน
อารมณ์จะอ้วกอะสิ
ก็ได้ค่ะ
อาหารไหมฮะ ดีดีนะฮะ คุณจีนเพลงเพราะจังเลยอะฮะ โอ้ โอ้ โอ้สนุกสนานมากเลยอะอืม โอ้โห โอ้ โอ้ยโอ้ยนี่เป็นโคโยตี้เก่าเนี่ย โอ้ยระเบิดออกมาเลยค่ะระเบิดออกมาเลยค่ะ โอ้ โอ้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  เหนื่อยอ่ะ
นี่ตาย คือฉันถามจริงๆเถอะนะ ระหว่างเก้งกับกวางเนี่ยคุณไตเลือกได้จะเลือกอะไร
แล้วทำไมไตต้องเลือกด้วยล่ะฮะ
อุ้ยไม่เลือกด้วย
เออเอางั้นงั้นเอาแบบตรงๆเลยนะ คือผู้หญิงกับผู้ชายเนี่ยคุณชอบอันไหนมากกว่ากัน
แรง เออก็ ก็ ผู้หญิงก็ได้ ผู้ชายก็ได้แต่ขอให้เป็นคนดีอะ
นี่ ถ้าอย่างนั้นนะจีนถามตรงๆเลยแล้วกันนะว่าคุณไตเนี่ยชอบจีนหรือเปล่า
เออ ก็อืม โอ้โห คือ คือ ไม่กล้าคิดหรอกอะ
นี่แล้วคุณไม่ชอบผู้หญิงสวยๆอย่างฉันหรือไง
หลงตัวเองเหมือนกันนะเจ้านายเรา
เนี่ย
เออ คือ
ยังไงฮะสรุปว่านายชอบฉันหรือเปล่านายชอบฉันหรือเปล่าฮะ
เออ เออ คือ โอ้ยคุณจีนน่ะลุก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 เฮ้ย ขอตัวก่อนนะฮะ
คุณไต เพื่อนสาว
แผนของคุณอาแดนเทพนะครับคุณจีนเนี่ยเชื่อผมถ้าสนิทใจเลยคุณอาถึงขนาดลงทุนพิสูจน์ความเป็นชายกับผมเลยนะ
พิสูจน์ความเป็นชายเลยเหรอ
ใช่ครับคุณจีนนะผลักผมลงนะแล้วก็ยั่วยวนผมสารพัดอะผมเกือบแอปแตกแล้วคุณอาแต่คุณอา ผมจะทำไงดีต่อ
โอ๊ยตายแล้ว โอ๊ยนี่มันอะไรกันนะทำไมทำไมนะทำไมจะต้องมีคนมาว่าลูกชายฉันเป็นเก้งเป็นกวางไปหมดแบบเนี้ย ไม่ต้องมายุ่งหรอกยังไงก็ตามฉันก็หาทางรักษาลูกชายฉันได้เอง
เล่นต่อดีกว่ากลัวแม่หลานจะได้เลิกบังคับหลานสักทีไง
เอางั้นเหรอครับ
คุณพี่ชีคะ
คุณจีน
เชื่อเถอะค่ะว่าเขาเป็นเก้งกวางจริงๆอ่ะไม่เชื่อนะคะเดี๋ยวจีนกอดให้ดูก็ได้อ่ะ เห็นไหมคะ
ตายแล้วตายแล้ว เฮ้ยคันไปหมดทั้งตัวเลยเนี่ยอะไรเนี่ยชะนี บ้าบอที่สุดเลยบ้าบอบ้าบอบ้าบอ
เห็นไหมคะเห็นไหมคะชัดเลยค่ะชัดเลย
บ้าบอ ต้องอาบน้ำมนต์เนี่ย เฮ้ยระวังระวังระวังอะไรเนี่ยใครเนี่ยน้องแอฟเป็นอะไรเปล่าเนี่ย
คุณไตร ทำไมคุณไตรแมนแล้วล่ะคะ หรือว่าแพ้เด็กอายุสิบแปด สิบเก้า ผู้หญิงสูงอายุไม่มีความรู้สึก
พี่ยูนว่าตัวเองทำไมคะ
เออแอฟแอฟเกิดอะไรขึ้นอ่ะเล่ามาสิ
เออนั่นสินั่นสิ
แอฟ แอฟถูกแก๊ง Godfather ตามค่ะ
ฮะ
แอฟแอฟถูกแก๊ง Godfather ตามค่ะแต่แอฟหนีรอดมาได้
ฮะ
โอ้ยไม่พูดแล้วแอฟเจ็บแผล เออเดี๋ยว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 พวกนั้นทำร้ายหนูเหรอคะเปล่าค่ะ มันเอาไอ้เนี่ยคลุมหัวแอฟแต่แอฟตกใจมากก็เลยวิ่งมาทั้งถุงนี้เลยอ่ะก็เลยชนนู่นชนนี่ชนนู่นเต็มไปหมดเลยแอฟเหนื่อยแอฟเจ็บแผล
เฮ้ยนึกว่าอะไรอ้าวแล้วนี่ยายวิ้งไปไหนเนี่ยวิ้งอยู่ที่ไหนฮะ
ตายแล้วตาโจ๊กของพี่ล่ะตาโจ๊กหนูไม่รู้
ยายวิ้งอะ
ไม่รู้
อ้าวแล้วยายวิ้งอยู่ไหนอะไม่รู้ได้ไงอะ
โอ๊ยนี่แอปเปิลไม่ใช่อับดุลจะไม่รู้ทุกเรื่องได้ยังไงเล่าเรื่องแค่เนี้ยทำไมถึงต้องฆ่าต้องแกล้งกันด้วยฮะ
กล้าปากดีกับฉันเหรอ
เอ้ย
โอ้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 วิ้งวิ้งเสกให้เธอมาปิ๊งปิ๊ง